สวัสดีครับ หลังจากห่างหายไปนาน วันนี้ก็มาวิทน้ำข้าวหอมปทุม สิบเจ็ดวันแล้ว สวยๆเลย เนียนกริบ พอวิทน้ำก็ ท่อหน้าแปด นาทีร้อยสี่สิบ